สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Nissan GTR T-Spec Track Edition นะครับ ตัว T-Spec เนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นสีทองนะครับ แตกต่างจากตัวปกติ เครื่องยนต์ 550 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นคาร์บอนคอมโพสิตนะครับเป็นตัวโครงสร้างของรถ ส่วนล้อเนี่ยจะเป็นล้อ Nismo นะครับ เบรกเซรามิก สังเกตจะมีสัญลักษณ์ Nismo อยู่นะครับ จะเป็นตัว Track Edition ตัวหลังคาจะเป็นคาร์บอนนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ ตัวสีรถจะเป็นสี Millennium Jade นะครับ เฉพาะของตัว T-Spec เท่านั้นนะครับ ตัวฝาท้ายก็จะมีสปอยเลอร์หลังเป็นคาร์บอนนะครับ ไฟท้ายจะเป็นโดนัทนะครับ ตามเป็นเอกลักษณ์ของตัว GTR เลย ตัวฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นภายในเป็นคาร์บอนแท้นะครับ เพื่อลดน้ำหนักให้ รถเบาลงนะครับ ตามแบบรถซิ่งนะครับ สังเกตดูลายคาร์บอน มาดูภายในกัน ตัวนี้เครื่องเสียงจะเป็นตัวเครื่องเสียง Bose นะครับ เบาะเดินด้ายแดงเพื่อความเป็นสปอร์ต ส่วนเบาะเนี่ย เบาะนั่งจะเป็นเบาะ Recaro นะครับของ Nismo นะครับ ตัวพรมก็มีปะ GTR ด้วย นะครับพวงมาลัย GTR ภายในก็จะแต่งด้วยลายคาร์บอนพร้อมป้าย T-Spec นะครับ สังเกตดูนี่มีป้าย T-Spec สวยๆปุ่ม Start นะครับอยู่ตรงกลาง ตัวจอนี่ก็จะเป็นมีเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีโชว์การแสดงผลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความแรงความซิ่ง พวก oil temp เกี่ยวกับความร้อนอะไรต่างๆนะครับ มีให้เลือกหลายฟังก์ชัน พวกวิทยุต่างๆ โอเคผู้ใดสนใจก็ซิล่าคันงามคันนี้มาชมรถได้ที่บอสปีนะครับ สวัสดีครับ